ทำความรู้จัก เอ็ม จี เอ็ม จี การเติบโตและความเป็นเลิศของแบรนด์รถยนต์ชั้นนำในประเทศไทย ผ่านการสร้างความพึงพอใจและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัยในยุคที่ท้าทายของอุตสาหกรรมรถยนต์ เอ็ม จี การเจริญเติบโตของแบรนด์รถยนต์ชั้นนำในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมา บริษัท เอ็ม จี เซล ประเทศไทย จำกัดได้สร้างกระแสตอบรับที่น่าประทับใจในงานมอเตอร์ เอ็กซ์โป ครั้งที่ สามสิบสี่ ที่จัดขึ้นในไทยแลนด์อินเตอร์เนชั่นแนล โดยพร้อมกับการเปิดเผยยอดจองรถยนต์ เอ็ม จี ที่มียอดจองมากที่สุดเมื่อเทียบกับปี สองพันสิบหก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความนิยมและความไว้วางใจของลูกค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างสูงขึ้นต่อแบรนด์รถยนต์ เอ็ม จี ในประเทศไทยและทั่วโลก และบทความนี้จะสรุปกล่าวถึงรายละเอียดเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของแบรนด์รถยนต์ชั้นนำและที่มาของความสำเร็จนับตั้งแต่ก่อตั้งมาจนถึงปัจจุบัน เอ็ม จี แบรนด์รถยนต์ชั้นนำจากประเทศอังกฤษ เอ็ม จี เป็นแบรนด์รถยนต์ที่มีรากฐานในประเทศอังกฤษ โดยได้ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ โดยมีชื่อเต็มว่า Morris Garage ซึ่งย่อมาเป็น เอ็ม จี ที่เราคุ้นเคย แบรนด์นี้มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องตลอด เก้าสิบ ปีที่ผ่านมาจากเวลาที่เปิดตัวครั้งแรกของรถยนต์สองที่นั่งรุ่น เอ็ม จี บี Roadster ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ไปจนถึงปัจจุบัน เอ็ม จี ได้ผลิตรถยนต์ที่เน้นความทันสมัยและคุณภาพดีในสไตล์ยุโรป และได้รับการสนับสนุนจากบริษัท เอส เอ ไอ ซี เอส เอ ไอ ซี Motor Corporation Limited ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์ใหญ่จากประเทศจีน การเจริญเติบโตของ เอ็ม จี ในประเทศไทยในปี สองพันสิบเจ็ด เอ็ม จี ได้รายงานผลการขายและการเจริญเติบโตที่น่าทึ่งในประเทศไทย โดยมียอดจองรถยนต์ เอ็ม จี ที่สูงขึ้นมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันสิบหก และได้รับความนิยมโดยเฉพาะรุ่น เอ็ม จี แซด เอส ที่มียอดจองรวมถึงเปิดตัวในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สามพัน คัน นอกจากนี้ยังมีการเปิดโรงงานผลิตใหม่อย่างเป็นทางการในเดือนธันวาคม ที่เป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ เอ็ม จี ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจะช่วยเพิ่มศักยภาพในการผลิตและสนับสนุนการขยายตลาดของแบรนด์นี้ในท้องถิ่นและระดับโลก ความมุ่งมั่นในการบริการและคุณภาพ เอ็ม จี มุ่งมั่นที่จะให้บริการที่มีคุณภาพสูงสุดแก่ลูกค้าทุกด้าน โดยการมอบคุณสมบัติที่ครอบคลุมและคุ้มค่าในราคาที่เหมาะสม ทั้งการออกแบบที่ทันสมัยความปลอดภัยสูง และมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้ารวมถึงการขยายจำนวนโชว์รูมและปรับปรุงมาตรฐานในการบริการหลังการขาย เพื่อให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดจากการใช้งานรถยนต์ เอ็ม จี ทิศทางการเติบโตในอนาคต เอ็ม จี มีแผนการเติบโตอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย โดยมุ่งหวังที่จะเป็นผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำในประเทศ และได้เปิดโรงงานผลิตใหม่เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตและสนับสนุนการขยายตลาด แนวทางนี้จะเป็นการสร้างฐานการผลิตรถยนต์ เอ็ม จี ระดับโลกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เข้าเส้นทางสายโลจิสติกและมีความได้เปรียบในการเป็นศูนย์กลางของการผลิตรถยนต์ที่สร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจในลูกค้าทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ เอ็ม จี เป็นแบรนด์รถยนต์ชั้นนำที่มีต้นกำเนิดในประเทศอังกฤษและได้เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย ด้วยความมุ่งมั่นในการให้บริการที่มีคุณภาพสูงสุดและการพัฒนารถยนต์ที่ทันสมัยและคุ้มค่า แบรนด์นี้ได้รับความนิยมจากลูกค้าทั่วโลกและก้าวสู่การเป็นผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำในประเทศไทย โดยมีเป้าหมายที่จะสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจในรถยนต์ เอ็ม จี อย่างต่อเนื่องในอนาคต หากคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ